หากคุณกำลังเห็นคลิปนี้อยู่อย่าเพิ่งเลื่อนผ่านค่ะ นั่นหมายความว่าเราเป็นผู้มีบุญสัมพันธ์ต่อกัน เปิดไพ่รักษาใจวันนี้ค่ะ ชีวิตของคุณนั้นจะเป็นอย่างไร จะทำยังไงให้เรานั้นมีความสุข และประสบความสำเร็จในวันนี้ได้นะคะ ไพ่ใบนี้ค่ะ สิ่งนี้ที่เรากำลังเห็นอยู่ค่ะ ถ้าหากว่าใครที่ติดตามกันมา เราเคยได้ไพ่ใบนี้กันแล้วนะคะ ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่บ่งบอกเรื่องราวที่เกิดขึ้นค่ะว่า ถ้าหากว่าวันนี้เรารู้จักที่จะจัดระเบียบชีวิตของเรา เรารู้จักที่จะประมวลเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้น แล้วค่อยๆทำในสิ่งที่เกิดขึ้นทีละอย่างทีละอย่างนะคะ ปัญหาต่างๆที่จะตามมานั้น มันจะช่วยได้ค่อนข้างมากเลยทีเดียวค่ะ เรื่องราวที่เกิดขึ้นวันนี้เราอาจจะมีอะไรหลายๆอย่างที่เราต้องทำ แต่สิ่งที่เราจะต้องทำอย่างแรกนั่นคือการที่เราจะต้องรู้ว่าเราจะต้องทำอะไร จัดระเบียบเรื่องราวต่างๆ และชีวิตของเราจะง่ายขึ้นสำหรับวันนี้นะคะ วันนี้เป็นวันที่เรานั้นจะได้ใช้ชีวิตที่ค่อนข้าง ต้องดูแลตัวเองนิดนึง ฉะนั้นอยากให้ทุกคนนะคะ รู้จักตัวเองให้ได้มากที่สุดว่าวันนี้เราต้องการอะไร ทำสิ่งนั้นค่อยๆทำทีละเรื่องทีละเรื่อง ทำให้ดีที่สุดในแต่ละเรื่องค่ะ ทำเสร็จแล้ววาง ทำเสร็จแล้วไปต่อ ทำเสร็จแล้วไปต่อ แต่ขอสำคัญที่สุดนั่นคือให้เราทำทุกอย่างด้วยหัวใจที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความรักในสิ่งที่เราทำ ทำให้เต็มที่ที่สุด เสมือนว่าเราทำงานนั้นเป็นงานสุดท้ายของชีวิต และทุกอย่างจะออกมาดีเหมือนกับแจกันที่มีดอกไม้ที่จัดเอาไว้สวยงามแล้วค่ะ ขอให้วันนี้เป็นวันที่ทุกคนนั้นมีความสุขและประสบความสำเร็จในชีวิตค่ะ ถ้าหากว่าคลิปนี้ดีและมีประโยชน์กดหัวใจคอมเมนต์และแชร์ออกไปให้กับคนที่คุณรักนะคะ